เหมือนกับโยม เขา โยมอยู่คนเขา รอดตายเพราะเขาบอกว่า เขาบริกรรม พุทโธ เขาเลยรอดตายมา ก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าคนเรารอดตายต้องเชื่อว่ามันเป็นเพราะกรรมนะ ไม่ได้เป็นเพราะว่าคำบริกรรม เพราะ คำนี้ผู้เจ้าก็ ไม่ได้สอนว่านี้คือคำบริกรรมสอนแต่ว่านี้เป็นชื่อของพระองค์พุทธะเนี่ย ซึ่งถ้าเราเอาชื่อของพระองค์มาเป็นคำบริกรรม ชื่อของพระผู้มีพระภาคมีต้องเป็น10ชื่อ ต่อไปเราก็คงจะเอาคำว่า พรหมพูดธรรมพูด พรหมกาย ธรรมกายมาเป็นคำบริกรรม ใช่ไหม อีกคำอะไรนิมโล มาเป็นคำบริกรรมนี่เป็นชื่อของพระพุทธเจ้า เอาคำว่าตถาคตมาเป็นคำบริกรรม อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ไง มันเป็นการที่สาวกไปแต่งขึ้นมาใหม่ ไปจัดระเบียบถ้อยคำ พระสูตรทุกพระสูตรที่พระผู้มีพระภาคตรัสเนี่ย ไม่เคยมีคำบริกรรมเลย นะ ไม่มีเรื่องคำบริกรรม เป็นฐานะที่เป็นไปได้ที่โยมจะไปเจอ คนที่บอกว่า พระพุทธเจ้าสอนคำบริกรรม คำบริกรรมนั้นเนี่ย นะ ที่เขาบอกเนี่ย ก็คือคำอะไร ระโชหรนัง เคยให้ดูแล้วใช่ไหม เคยให้ดูแล้วว่าระโชหรนังเนี่ยอยู่ในคำแต่งใหม่ อยู่ในคำแต่งใหม่ทั้งก้อน เป็นเถระคาถา นะ ดังนั้นคำว่าระโชหรนังเนี่ยคำนี้ <coughs> อยู่ในพระสูตรอะไร อยู่ในสูตร ของ จุลปันถกเถระคาถา นะ ซึ่งในฉบับหลวงเล่ม26เนี่ยเถระคาถาเยอะแยะไปเลย เถรีคาถาเถระคาถาเต็มไปหมดเลย ทั้งก้อน แต่งใหม่ และทั้งก้อนที่แต่งใหม่เนี่ย ในคำแต่งใหม่กับคำแต่งใหม่ก็ขัดแย้งกัน นะ คำแต่งใหม่ในฉบับหลวง ขัดแย้งกับคำแต่งใหม่ในฉบับของมหาจุฬา ไปดูว่าไม่ตรงกันอย่างไร คำบริกรรมที่บอกว่าระโชหารนัง ถูกแต่งขึ้นมาใหม่ ฉบับมหาจุฬาจะไม่มี เทียบมหาจุฬาให้ดู หัวข้อ373เหมือนกัน เนื่องจาก ข้อมูลของมหาจุฬานั้นหัวข้อจะไม่ตรงกันกับฉบับหลวง โยมจะเห็นว่าหัวข้อมันเหลื่อมกันเราจึงต้องทำการเทียบเคียงของฉบับหลวงกับหัวข้อของมหาจุฬา ดังนั้นหัวข้อ373จะตรงกับ557ซึ่ง557นั้นถูกย่อยเป็น558 559นะ ไล่ไปเนี่ย560 561 562ก็ยังอยู่ใน373อยู่ ดังนั้น373ตัวนี้ จะครอบคลุมหัวข้อย่อยนี้ทั้งหมดบอกให้โยมทราบไว้ก่อนเดี๋ยวจะงงว่าทำไมหัวข้อไม่ตรงกันกับฉบับหลวง นะ ดังนั้นตอนที่อาสาเราทำตรงนี้ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน ให้โยมดูว่าในหัวข้อ373เหมือนกันเนี่ยเนื้อหาเดียวกัน พระผู้มีพระภาค จับแขนเห็นไหมจับแขนเหมือนกัน สู่สังฆารามสังฆารามเหมือนกัน ประทานผ้าเช็ดพระบาทประทานผ้าเช็ดพระบาทเหมือนกัน เธอจงอธิษฐานอธิษฐานเหมือนกัน แต่มหาจุฬาบอกแค่ว่าจงอธิษฐานผ้าที่สะอาดนี้ให้มั่นคงณที่สมควร แต่ฉบับหลวงบอกว่าจงอธิษฐานผ้าสะอาดผืนนี้ให้ตั้งมั่นดีโดยมนสิการว่าระโชหาระนังระโชหาระนัง สาวกภาษิตทั้งหลายก็เลยไปหยิบเอาตรงนี้มาว่านี่ไงพระพุทธเจ้าสอนคำบริกรรมด้วย โดยบริกรรมว่าระโชหาระนัง โดยให้ผ้าขาวมาแล้วก็ ลูบผ้าขาวไประโชหาระนังระโชหาระนังจนกระทั่งผ้าขาวเนี่ยเศร้าหมอง แล้วสาวกคนนี้ก็สำเร็จ เพราะเห็นความเสื่อม นะ ก็ฟังดูแล้วเป็นธรรมเป็นวินัยถูกต้องไหม แต่แต่งใหม่ นะ เรื่องมันก็แค่นั้นเอง ดังนั้นการแต่งใหม่ต่อแต่งใหม่ก็ไม่เหมือนกัน เราก็ไปเช็คบาลีแต่งใหม่อีก เช็คไปที่สยามรัฐ สยามรัฐหัวข้อ373คือตรงนี้373 373ของสยามรัฐไปดู จับแขนเราเนี่ยพาหายังเนี่ยนะ สังคารามสังคารามัง นะ ประทานผ้าเช็ดพระบาทประทานผ้าเช็ดพระบาทปาทาสินะ ผ้าเช็ดพระบาท อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานอิทเถหิ อธิเถหิ นะ แล้วบาลีต่อจากอธิษฐานมีมะระโชหรนังมีมะ ไม่มี นะ ไม่มีเลย เห็นนะ นี่ดูไม่มี นะ มีแค่อะไร เอกมันตัง สวะทิฏฐิตัง ตัสสาหังวจนังสุตวา หมดแล้ว นะ บาลีแต่งใหม่ยังไม่มีละโชหรนังภาษาไทยไปใส่เองเห็นไหม แล้วใส่อยู่ฉบับเดียวนี่นะ ใช่ไหม มหาจุฬาไม่มีบาลีสยามรัฐไม่มี ความที่ไม่ละเอียดรอบคอบ นะ อันนี้ก็เพราะเหตุว่าไม่ได้มี โปรแกรมอีติปิฎกะโปรแกรมอีติปิฎกะนี่ให้ประโยชน์กับเรามากนะให้คุณูปการกับเรา เพราะไม่งั้นเนี่ยเดิมเนี่ยโยมเปิดอย่างเงี้ยมันจะเจอยังไงมันเจอยากเหมือนกันนะ มันเจอยากมันเทียบเคียงยากนะ แต่วันนี้เราเทียบเคียงเนี่ยเราใช้เทคโนโลยี ทำให้ พระสูตรมหาประเทศสี่ หลักการเทียบเคียงคำของตถาคตเนี่ยโอ้เข้มแข็งขึ้นมาทันทีเลยว่าเฮ้ยเทียบเคียงได้แล้วเทียบเคียงยังไงเห็นกันอย่างนี้เลยขึ้นจอให้เห็นทั่วโลกเลยนี่ไม่ใช่เห็นแค่ในศาลานะ นี่เห็นไปทั่วโลกใช่ไหม ถ่ายทอดสดทั่วโลกปุ๊บนี่เห็นหมดเลย ทุกคนพิสูจน์ได้ และทั่วโลกก็โหลดโปรแกรมนี้เข้ามาในแท็บเล็ตของตัวเองได้ มือถือตัวเองได้เอาไปนั่งค่อยๆหา ช้าๆทีละตัวอีกทียังได้นะเห็นไหม ก็เลยบอกว่าระบบการตรวจสอบวันนี้มันเข้มแข็งขึ้น ทำให้คำพระศาสดาเนี่ยชัดเจนขึ้น นะ ว่าคำท่านเนี่ย ละเอียดประณีต อย่างเงี้ย อันนี้ก็เลย ยกตัวอย่างให้ดูว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรม ถ้าเราจะเดินมรรค อย่างที่พระองค์สอนก็ มรรควิธีที่พระองค์ สรรเสริญไว้ก็คืออานาปานสติทำแค่นั้นเนี่ยง่ายๆสบายๆนะ มีใครจะซักถามเพิ่มเติมอะไรไหม เชิญ อยู่ตรงไหนเนาะ
ขอโอกาสพระอาจารย์ทางนี้กันหน่อย
โอ้ไกลลิบไกลลิบ ว่าไงเอ่ย
อยากถาม โสดาบันกลุ่มสัตตคตุปรามังนะ เพราะว่าชาติสุดท้ายว่าได้เกิด ชาติสุดท้ายของอันน่ะโสดาบันกลุ่มนี้จะเกิดอยู่สุทธวาส ก็เลยสนใจว่าอัน ข้ามไปสุทธวาสได้จังไดนะหรือว่าพัฒนาได้อีกสังโยชน์สองสังโยชน์บ่นะ เพราะว่าอัน สมาธิเขาเจ้าก็มัตตโสการีเนาะพอประมาณคือว่าขึ้นไปสุทธวาสบ่ได้นะตัวนี้โดย อยากเข้าใจตัวนี้ขอบใจอาจารย์
ก็ อันนี้ก็ อยากจะวางไว้ก่อนนิดหนึ่ง เพราะว่ายังไม่ได้ เก็บรายละเอียดมากนัก คือในพระสูตรเนี่ย จะบอกว่า สุดท้ายของสำหรับพระสูตรนี้นะเฉพาะพระสูตรนี้ ว่าสุดท้ายของโสดาบันเนี่ยไป อกนิฏฐานะ ซึ่ง ยังไม่รับรองยังไม่คัดค้าน ขอวางเป็นกลางๆไว้ก่อนเพราะว่าพระสูตรเนี่ยค่อนข้างยาว และมีการพูด ทับซ้อนกันหลายหลายช่วง สมมุติว่าสองคนเนี่ยคุยกัน นะ คนนี้กำลังคุยให้คนนี้ฟังแล้วคนนี้ก็บอกว่า คนเนี้ย เล่าให้ ข้าพระองค์ฟังว่าอย่างนี้ แล้วในขณะที่คนนี้เล่าให้ข้าพระองค์ฟังคนนี้ก็ไปฟังคนโน้นเล่าให้คนนี้ฟังว่าอย่างนี้ โอ้โหมันหลายชั้นนะ หลายทอด ไม่รู้ใครเล่าให้ใครฟังใครฟังซ้อนกันมา
ได้
แล้วไอ้การฟังที่ซ้อนกันมาเนี่ย มันเกิดทำให้มีการบรรลุโสดาบันซ้อนกันถึงสองครั้ง
โอ้บ่แม่นศาสดาโดยตรงเลยเนาะ
ใช่ มันก็ตกลงเนี่ยมันยังไงยังไม่มีเวลาแกะนะ
โดย
เดี๋ยวขอเวลาแกะก่อน นะ
ได้ยินช่วงนั้นกลับไปยังไปสนใจอยู่ว่า ข้ามไปได้จังไดอะนะ
ใช่ ใช่
คุณธรรมคือว่าบ่ถึงอนาคามีนะ
ใช่ใช่
โดย ขออีกสองข้อพระอาจารย์
อ่าฮะ
อยากเข้าใจคำว่าสมัญญวิมุตติแล้วก็ กัปของอายุของคนนี่กัปหนึ่งเอิ้นว่าจักปีอะนะโดย
เรื่องของสมยวิมุตติใช่ไหมแล้วก็เรื่องของกัปใช่ไหม
โดยกัปของอายุของคนที่เอิ้นว่าอยู่ได้หนึ่งกัปนี่แม่นจักปีอะนะ
อ๋อโอเค เรื่องของสมยวิมุตติเนี่ยวิมุตติอัน เกิดแต่ในสมัยเนี่ย วิมุตติเนี่ยเราต้องแปลให้ถูกว่าคือหลุดพ้น นะ หลุดพ้นเนี่ยเป็นคำกลางๆอีกเช่นกัน เหมือนสุญญตาเลย ว่าหลุดพ้นจากอะไร นะ เพราะจิตหลุดพ้นแล้วจึงดำรงอยู่อย่างเงี้ย นะ เพราะถ้าจิตหลุดพ้นเนี่ยคือจิตหลุดพ้นจากการตั้งอาศัยในขันธ์ทั้งสี่นะหลุดพ้นออกมาแค่นี้ อันนี้ก็หลุดพ้นนะ วิมุตติคือการหลุดพ้น การที่เราหลุด จาก อกุศล จากวิตกวิจารจากปิติจากสุข จากการยึดมั่นในรูปสัญญานี่ก็หลุดพ้นนะ แต่พวกเนี้ยเป็นการหลุดพ้นในสมัย ชั่วคราวจึงเรียกว่าสมยวิมุตติ เป็นการหลุดพ้นชั่วคราว ซึ่งหลุดพ้นมาแล้วก็กลับไปได้อีก เหมือนคนเข้าปฐมฌาน หลุดพ้นจากกามสัญญา ไปเป็นพรหม ตายจากพรหม กลับมาเกิดในกามภพต่อ เห็นไหม เป็นอาคามียังเป็นผู้ที่ต้องกลับมา ดังนั้นการหลุดพ้นเข้าแค่ชั่วคราว นะ การหลุดพ้นชั่วคราวอย่างเนี้ย สมยวิมุตติ ไม่ได้ผิดอะไร อย่างการเข้าฌาน1 2 3 4ก็พระองค์ก็ให้ทำให้หลุดพ้นชั่วคราวบ่อยๆนะ แล้วก็ตามเห็นการเกิดดับขันธ์ห้า แต่อย่าไปหมายมั่นว่ามันคือนิพพาน หรือการหลุดพ้นที่เที่ยงแท้ เมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีภิกขุมารูปหนึ่ง ก็นุ่งห่มจีวรก็เหมือน วัดทั่วๆไป ไม่ได้ย้อมน้ำฝาดอะไร นะ และคงจะเป็นผ้า อาจจะเป็นผ้าไหมหรือผ้าเนื้อดีหน่อยเงาเงาวาวๆนิดๆ เขาก็บอกว่า ได้ฟังพุทธวจนะมา2 ปีศรัทธาอาจารย์ แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติตามพุทธวจนะ จนตอนนี้รู้สึกว่าหลุดพ้นแล้ว แต่ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าแก๊ปว่าหลุดพ้นเลย มันยังไงยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยบอกไม่เป็นไรนะ ก็ให้เจริญอานาปานสติต่อไป หลุดพ้นแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกพระพุทธเจ้าก็แนะนำคนที่หลุดพ้นแล้ว ก็ให้กำลังใจเขา ก็ไม่ได้อยากไปขัดอะไรเขานะ ก็ หลุดพ้นแล้วพระศาสดาก็ให้เจริญอานาปานสติสติปัฏฐานสี่ เพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม แล้วก็ ใช้พระสูตรอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า ฝากเข้าไปนิดนึง นะ เขาก็บอกว่าโอ้เขาคงห่มจีวรอย่างนี้ไม่ได้ละเขาต้องมาห่มจีวรแบบ ของเรา บอกไม่เป็นไรหรอกห่มยังไงก็ได้นะอยากจะห่มแบบไหนก็ตามสะดวก นะ ก็มาดูว่า ไอ้ที่ฟังแล้วปฏิบัติมาแล้วเนี่ย สำคัญผิดก็มีนะ ก็เลยดูแล้วไม่ต่างกับในครั้งพุทธกาล นะ ที่มีภิกขุที่เขาฟังธรรมะพระศาสดาแต่สำคัญผิดซึ่งพระเจ้าไม่ได้ว่าอะไร นะ คนนี้เขามาเล่าว่าเขาเห็นหูแสงสว่างเห็นอย่างนี้เห็นคนหลุดมาจากขันธ์ห้าอย่างโน้นอย่างนี้หูอธิบายแบบว่าเป็นฉากๆไปเลยนะ ซึ่งอาตมามองว่า มันเป็นอาการสมาธิอ่ะ เหมือนภิกขุ หลายๆรูปที่ท่านก็เห็นเรื่องสมาธิแล้วก็ปรุงแต่งไปเยอะเลย นะ อย่างเงี้ย ก็เลยบอกอ่ะไม่เป็นไร นะซึ่งถ้าเขาหลุดพ้นแล้วก็ไม่เป็นไร นะ ก็อยู่กับวิหารธรรมนาปาต่อไป นะก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ เราก็ ไม่ไปประเมินหรอกนะ แต่เราก็ ถ้าในความส่วนตัวแล้วยังไม่เชื่อ แล้วก็เห็นว่า ไม่เข้ากรอบในเนื้อธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ นะ ถ้าจะให้คาดเดาก็คือ ไปได้สมาธิแล้วเห็นอาการของสมาธิมากกว่า แล้วก็เลยรู้สึกว่า ตนเองหลุดพ้นแล้ว คือตั้งแต่คำพูดอากัปกิริยาต่างๆเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เพราะ ตัวเองต้องไม่สงสัยแล้วสิเอ๊ะผมเนี่ยใช้จีวรอย่างนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ คุณจะมาถามทำไม ใช่ไหม ใช่ไหม เอ๊ะผมยังต้องอย่างนี้ไหมผมยัง คือคุณ จะมีอะไรสงสัยในเรื่องพื้นฐานมันไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหม ยังเดือดร้อนใจอยู่ เอ๊ะผมจะต้องอย่างนี้ไหมหรือผมจะต้องทำยังไงอะไรเหมือนตัวเองทำตัวไม่ถูก นะ มันไม่มีหรอกทำตัวไม่ถูกนะ อย่างนี้ ก็เวลาเจออะไรก็วางเป็นกลางๆไว้ นะ
โดยขอโอกาสพระอาจารย์ คันว่าถ้าว่าหลุดพ้นแล้วนี่จะฮู้ได้เฉพาะตน
ใช่
จะบ่ค่อยสงสัยเรื่องใดแล้วแม่นบ่พระอาจารย์ แล้วก็บ่ต้อง หรือว่าเป็นนำบางคนบ่ หรือว่าต้องเที่ยวไปบอกผู้นั้นผู้นี้นั่น บางคนก็
แล้วก็เรื่องของกัป
ตนโดย
เรื่องของกัปก็คงจะเป็นกัปจริงๆแหละนะ อาตมาว่าต้องเป็นกัปจริงๆนะ ว่าดำรงอายุขัยได้หนึ่งกัปอย่างเงี้ยนะ ก็นานมาก จัดว่านานมากนะ ไม่น่าจะหนึ่งกัปคือช่วงอายุขัยที่เขาเข้าใจกัน ที่เขาพยายามจะให้รู้สึกว่ามันสมจริงหน่อย ก็คือว่า กัปก็คือหนึ่งอายุขัยของสัตว์ยุคนั้นๆน่ะ ซึ่งอาตมายังไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าอธิบายกัปในลักษณะแบบนั้นที่ไหน ตรงไหนนะ ก็เลยคิดว่าถ้าเจริญอิทธิบาทสี่แล้วดำรงอายุได้กัปเนี่ยก็คือกัปจริงๆนะ
โดยขอโอกาสพระอาจารย์ มีคนบอกสอนว่ากัปหนึ่งของคนนี่ ทางบ้านข้าน้อยเอิ้น 120 120 นะ พระอาจารย์ ว่าถ้าว่าถึงอายุ 120 นี่ละแม่นได้หนึ่งกัปของมนุษย์
อันเนี้ยเขาพูดกันโยม
เพิ่นก็บอกสอน
ตามตำราที่สาวกแต่งกันใหม่ๆ เขาพูดกันอย่างนั้น แต่ในพระสูตรเนี่ยมันไม่มีนะ
ขอโอกาสครับอาจารย์ครับ เมื่อกี้น่าสนใจที่ได้แนะนำถึงเรื่องของสมณะที่คิดว่าตัวเองเป็นอรหันต์เนี่ยครับ ในประเด็นของอริยวินัยที่ว่า อย่างสมมุติพระอาจารย์ 25 พรรษาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วสมณะรูปนั้นเนี่ย 10 พรรษาหรือ 5 พรรษา
2 พรรษา
อ๋อ สมมุติว่าเขาเป็นอริยะจริง ตถาคตไม่ได้ให้น้ำหนักของอริยะใช่ไหมครับ แต่ให้น้ำหนักของพรรษายุกาล หมายความว่าคุณจะเป็นสกิทาคามี อนาคามี หรืออรหันต์ก็ตาม แม้ว่าสมมุตินะครับว่าอนาคามีหรืออรหันต์เลยก็ตาม แต่ว่า 2 พรรษา เจอ 25 พรรษา ก็ต้องกราบ
ใช่
คืออัญชลี
ใช่
คือตามพรรษายุกาล ไม่ได้นับว่าคุณเป็นอรหันต์หรือเป็นอนาคามีก็
ถูกต้อง
ต้องเอาพรรษาสูงมานั่งกราบ อย่างนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
โอเคครับ สาธุครับ
ต้องกราบตามพรรษา ภิกขุณี แม้บวชมา 100 พรรษา ก็ต้อง กราบไหว้ภิกขุแม้บวชในวันนั้น ภิกขุณีก็เท่ากับว่าถึงเธอจะเป็นอรหันต์ก็ต้องกราบไหว้ภิกขุ ผู้บวชในวันนั้นเหมือนกัน ภิกขุ บวชมา1 พรรษาเป็นอรหันต์ ก็ต้องกราบไหว้ภิกขุผู้30 พรรษาที่ยังเป็นปุถุชน นะ แต่สมบูรณ์ด้วยมารยาทโคจรด้วยศีลด้วยธรรมวินัยแต่อาจจะยังไม่เป็น อริยบุคคล แต่พรรษามากกว่าก็ต้องอัญชลีอภิวาท นะ ไม่งั้นมันเอาอะไรมาวัดกันไม่ได้ ระบบเอาโสพันเตมันจะไม่เกิดประโยชน์เลย
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์อย่างกรณีภิกขุอะค่ะถ้าไม่มีคุณวิเศษ ที่มีในตนเนี่ยท่านพระศาสดายังมีข้อบัญญัติต่างๆไว้ในธรรมวินัยแต่ส่วนฆราวาสคือไม่มีอะค่ะอย่างเช่นฆราวาสถ้าสำคัญตนผิดว่าคุณวิเศษนั้นตัวเองบรรลุเป็นวางขันธ์ห้าเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นการปิดกั้นขวางการประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงนิพพานแก่ตัวเองหรือเปล่าคะ
ฆราวาสเหรอ ไปทำอะไรนะ
อย่างเช่นสำคัญตนนะคะคือตนเองเนี่ยไม่
สำคัญตนผิด
สำคัญตนผิด
สำคัญตนผิดเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่มีปรับอาบัติแม้แต่ภิกขุก็ไม่ปรับอาบัติ สำคัญผิดนี่ไม่ปรับอาบัติเลย มันเป็นฐานะที่เข้าใจผิดกันได้ นะ แต่ถ้า ตั้งใจสิ อันนั้นน่ะจะปรับความผิด
แล้วส่วนฆราวาสล่ะคะพระอาจารย์อย่าง
ฆราวาสไม่มีเลย
คือไม่มีความผิดแต่ว่าในการประพฤติปฏิบัติถ้าเขาสำคัญว่าเขาบรรลุแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วเข้าถึงนิพพานแล้วตัวนี้ก็จะทำให้เป็นการขวางกั้นมรรคปฏิปทาของเขาเองใช่ไหมคะ
เขาก็เนิ่นช้าไง นะ หยิบกิ่งอ่อนยอดอ่อนไปนึกว่าเป็นแก่น ใช่ไหม แล้วจะได้ประโยชน์ จากการใช้ไม้แก่นไหม มันไม่ได้เพราะมันคือยอดอ่อนกิ่งอ่อน เขาก็ไม่ได้ประโยชน์ไง เขาก็จะสำคัญผิดอย่างนั้นยิ่งเขาฝังความสำคัญผิดไว้นานเท่าไหร่ความเนิ่นช้าก็นานเท่านั้น อย่างเงี้ย
ก็รวมถึงในกรณีต่างๆอย่างเช่นมรรคปฏิปทาจะเป็นการทำสมาธิหรืออะไรก็ตามถ้าเป็นสมาธินี่ก็ต้องตรงตามพระศาสดาเท่านั้น
ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าจะเป็นนิมิตเองปรุงแต่งเองอย่างนี้ก็ถือว่าคุณผิดอย่างน้อยเป็นการพิสูจน์เบื้องต้นวัดสอบตัวเองเบื้องต้นว่าถ้าไม่ตรงตามพระศาสดาก็คือให้คุณทิ้งความคิดนั้นไปซะ
ใช่ นะ ต้องทิ้ง